ทำเองหมดทุกอย่างเนี่ยจริงๆเหมือนคนง่ายๆแต่จริงๆมันบ้าพลังครับ
มันคงเป็นความรักที่เปลี่ยนคำว่าชีวิตให้ฝันดูมีความหมาย
กว่าจะได้บัตรมามันแบบฝ่าฟันมาก
ผมไปตอนบ่าย 2อ่ะผมได้ตอน3 ทุ่มอ่ะ
เป็นแฟนคลับมาจากขอนแก่นเลยนะคะ
มาจากหาดใหญ่เลยเพิ่งมาเมื่อวาน
มาจากระยองก็มาเช่าโรงแรมนอน
ตื่นแต่ตี 4
รถติดก็ยอมร้อนก็ยอมค่ะ
เพราะบ้านนี้มันเล็กเกินไปคงไม่พอจะไปขอเธอเข้ามาอยู่ด้วยกัน
ดูเต้นจนหอมเลยแบบ
มันมาก
เกรียนมากเลยค่ะ
สุดเกรียนนะคะ
เกรียนได้ใจค่ะ
แต่เป็นไอดอลเลยครับ
ว่าผู้ชายดีๆผู้ชายดีๆมีแฟนหมดแล้วคุณจะรออะไร
รักพี่ Stamp มากๆน่ารักมากพี่ Stamp คะหนูรักพี่ค่ะ ขอกระโดดกอดทีนึงค่ะหนูรักพี่สุดๆหนูขอกระโดดกอดพี่ถ้าสมมติว่าพี่อยู่ตรงนี้หนูจะ อย่างนี้เลย
ลองคบแค่ผู้ชายกลางๆอย่างผมได้ไหม
สวัสดีครับนี่เรามาเดินทางที่โคราชแล้วนะครับ
ผมรักคุณได้ไหม จับมือฉันไว้ กระโดดให้สูงลอยกลางอากาศ
ยอดครับผม
สนุกมาก ก็ดีใจมากค่ะ ก็ตื่นเต้นมากที่รู้ว่าจัดที่หาดใหญ่
เชียงใหม่เอ้ย พร้อมจะมันกันหรือยังเอ้ย ขอพ่อมือน้อยรอ บอกไปขนาดแล้ว ผู้ชายดีๆผู้ชายดีๆมีแฟนหมดแล้วคุณจะรออะไร สวัสดีครับชาวอุดร ขอดูมือแน่ โอเคคืออะไรก็ตามลงว่าแหน่จะทำใช่ไหม ยกมือแน่
ม่วนหลายค่ะม่วนคักม่วนแน่มากไอ Stamp หลายไอ Stamp โคตรหล่อเลยจริง